สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Toku Story ในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับนักแสดงชาวญี่ปุ่น ที่มีผลงานสำคัญในวงการสตันแมน และเป็นนักแสดงที่รู้จักกันดีในวงการ TOKUSATSU และยังเป็นนักแสดงที่มีผลงานในต่างประเทศ อย่าง Ohba Kenji Ohba Kenji หรือชื่อจริง ทาคาฮาชิ เคนจิ เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม คศ หนึ่งเก้าห้าห้า ที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่น เขาเริ่มต้นสายอาชีพในวงการนักแสดงในปีคศ หนึ่งเก้าหกห้า โดยเริ่มจากบทบาทที่ไม่โดดเด่นมากนักในอุระเคนได หนึ่งเก้าหกห้า กาเมล่าเดอะไจแอนท์มอนสเตอร์ หนึ่งเก้าหกห้า เล่นเป็นทหารในกองกำลังป้องกันตนเอง The Red Angel หนึ่งเก้าหกหก ต่อมาในปีคศ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง คุณเคนจิก็จะได้เข้ามาเป็น suit actor ในรายการของ TOKUSATSU หลายรายการ ซึ่งจะมีรายการดังนี้ Android Kikaider หนึ่งเก้าเจ็ดสอง เป็น suit actor ของจิโร่หรือคิไคเดอร์ คิไคเดอร์ ซีโร่วัน หนึ่งเก้าเจ็ดสาม
聞こえてボディ
อาคุไมเซอร์ที หนึ่งเก้าเจ็ดห้า
サラードイラードラード輝けジャンケルわざと心が通う。
ฮิมิสึเซนไตโกเรนเจอร์ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เป็น suit actor ของอากะเรนเจอร์
お見事。
และต่อมาคุณเคนจิจะได้รับโอกาสให้มาแสดงในบทบาทที่สำคัญมากขึ้นในวงการ TOKUSATSU ได้แก่ เจคค่าเดนเกกิไต หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด โดยเขาจะปรากฏตัวเป็นคาโนะฮายาโตะที่จะปรากฏตัวในตอนที่สามของซีรีส์
喜ばせたかった。
Battle Fever J หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ซึ่งจะเป็นบทบาทหลักแรกที่เขาจะได้เล่น นั่นก็คืออาเคโบโนะชิโร่หรือ Battle Kenya
サバンナの、うん、東南、何何あうん。
เดนชิเซนไต Denjiman หนึ่งเก้าแปดศูนย์ รับบทเป็นไดโกโร่หรือเดนจิบู
ブルー、デンジブルー。
และในที่สุดคุณเคนจิก็ได้รับบทบาทที่เขาได้รับความชื่นชมจากคนทั่วโลก โดยเป็นบทบาทในซีรีส์ Space Chief เกียร์บัน ในฐานะอิจิโจจิเรสึหรือเกียร์บัน ที่จะกลายเป็นตัวละครที่โด่งดังมากในวงการ TOKUSATSU หรือ Metal Hero
新番組宇宙刑事。
上着。タキラか、卑怯者。
ซึ่งเขาก็ยังคงได้รับบทบาทของเกียร์บันในซีรีส์ภาคต่ออย่าง Speed Chief ชาลีบันในปี หนึ่งเก้าแปดสาม และ Speed Chief ไชเดอร์ หนึ่งเก้าแปดสี่ และแม้ว่าซีรีส์ของ Space Chief จะจบลงไปแล้ว แต่คุณเคนจิก็ยังคงได้รับบทบาทสมทบอีกมากมายในวงการ TOKUSATSU ได้แก่ เมโทรเดอร์ หนึ่งเก้าแปดสาม ปรากฏตัว episode ที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก นินจาเซน Jiraiya หนึ่งเก้าแปดแปด รับบทเป็นยาจิโร่ใน episode ที่ ยี่สิบเจ็ด
そりゃあ悪いことしたのう。わしは伊予弥次郎にしても、この Jiraiya スーというのはようできとる。
Kamen Rider Black RX หนึ่งเก้าแปดเก้า เล่นเป็นคุโจมาซารุใน episode ที่ สามสิบสี่
โจลองขับรถตามหาดูนะครับ ขอบคุณมาก อ๋อโคทาโร่ครับ อ๋อไม่สินะ Kamen Rider แบล็ก เกียร์บัน เอ้ย คุณคู่โจตหาที่เป็นคนช่วยโอซามุคุง
Kamen Rider ZO หนึ่งเก้าเก้าสาม เล่นเป็นคุโรดะ
どっからでも来やがれ。
Hurricaneger ปี สองพันสอง ปรากฏตัวใน episode ที่ สี่สิบห้า
手に入ってはならぬ。成敗。忍びチェンジ。
シュリケンジャー参上。
Gekiranger ปี สองพันเจ็ด รับบทเป็นแดน ปรากฏตัวใน episode ที่ สี่สิบ และ สี่สิบสอง
いつでもお前の好きな時に打ちかかって。私を超えられんよ。
俺に越えられぬ強さが存在する。
และในเวลาต่อมาคุณเคนจิยังได้กลับมารับบทบาทเดิมในอดีต อย่างแบทเทิลเคนยาในโกไคเจอร์ปี สองพันสิบเอ็ด ในตอนที่ สี่สิบสี่
クリスマスプレゼントをあげなきゃね。
และ Denjiman ในโกไคเจอร์โกเซเจอร์ซูเปอร์เซนไต หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Hero Quest Battle ในปี สองพันสิบเอ็ด และได้ปรากฏตัวเป็นบทบาทต่างๆของตนเองอย่างเกียร์บัน แบทเทิลเคนยา เดนจิบู ในโกไคเจอร์ วี เอส Speed Chief เกียร์บัน The Movie ปี สองพันสิบสอง
バトルケニアエンジブルーギャバン。
และได้กลับมารับบทบาทที่สร้างชื่อเสียงให้กับเขาอย่างเกียร์บัน ใน Speed Chief เกียร์บัน The Movie ปี สองพันสิบสอง Kamen Rider X Super Sentai X Speed Chief Super Hero Taisen ปี สองพันสิบสาม Space Squad เกียร์บัน วี เอส Dekaranger ในปี สองพันสิบเจ็ด และนอกจากการแสดงในบทบาทที่เกี่ยวกับวงการ TOKUSATSU แล้ว คุณเคนจิยังได้รับบทบาทในภาพยนตร์แนวอื่นๆอีกด้วย ได้แก่ Battle Royale ทู Requiem ปี สองพันสาม โดยจะเล่นเป็นพ่อของมากิ Kill Bill ภาพยนตร์ของเควินติน ตารันติโน รับบทเป็นชิโร่ลูกน้องของฮาโตริฮันโซที่จะตีดาบให้กับตัวเอกนั่นเอง
เสิร์ฟแต่สาเกทุกที่สามสิบปีเต็มๆที่นายแค่แล่ปลา
และสุดท้ายนี้แม้ว่าในปัจจุบันคุณเคนจิจะมีอายุ หกสิบแปด ปีแล้ว เขาก็ยังคงมีความสนใจและความรักในการแสดง เขาจึงหมั่นพัฒนาตนเองตลอดเวลา แม้ว่าอายุจะมากแล้วก็ตาม ทำให้คุณเคนจิเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับนักแสดงรุ่นใหม่ และนี่คือเรื่องราวสั้นๆของตำนานที่ยังมีลมหายใจแห่งวงการ TOKUSATSU Ohba Kenji ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อติดตามผลงานต่อๆไปกันด้วยนะครับ และตอนนี้ช่องของเราก็มีระบบ Super Thanks ที่เพื่อนๆสามารถสนับสนุนแอดได้โดยตรงเลย
あの日帰る途中、君と二人笑いながら手をつないで。